สวัสดีครับผมวันนี้ทาง BBpowershop นะครับได้นำเครื่องวัดค่าน้ำนะครับ รุ่นนี้ครับผมวัดค่าคุณภาพน้ำแบบ 3 in 1 นะครับผมวัดคุณภาพน้ำนะครับ เปลี่ยนโหมดปุ๊บก็สามารถวัดค่า EC หรือ วัดค่าการเหนี่ยวนำไฟฟ้าได้ครับ เปลี่ยนอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นวัดอุณหภูมิในน้ำนะครับผมที่การใช้งานนะครับเบื้องต้น เราก็เปลี่ยนโหมดไปก่อนนะครับเราอยากวัดค่าอะไร นะครับ อันนี้เราจะมาวัดคุณภาพน้ำกันนะครับ วิธีการจะวัดเนี่ยก็ถอดตรงฝาเนี่ยออกนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัววัดค่า ตอนนี้เรามีน้ำอยู่2ตัวอย่างด้วยกันนะครับ ก็คือน้ำประปากับน้ำแร่ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็จุ่มให้ถึงแค่ตรงขีดตรงนี้พอนะครับ ผมอย่าเกิน ทิ้งไว้ 1 นาทีนะครับ แล้วก็ ค่าที่ได้ออกมาก็จะอยู่ที่ 273 นะครับ part per million นะครับผม ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราลองไปวัดน้ำประปาดูกัน ก่อนที่จะไปวัดนะครับ กดเคลียร์ก่อนทีหนึ่ง โอเคนะครับ เราลองจุ่มไปเลยครับ อยู่ที่ 146 part per million นะครับผม โอเค คุณภาพน้ำนะครับ0ถึง500เนี่ยถือว่าเป็นน้ำดื่มที่ปลอดภัยนะครับ ถ้าน้ำที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย ค่า TDS เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ 500 ขึ้นไปนะครับผม เราอยากจะวัดค่า EC แล้วกดเคลียร์ก่อนทีนึงนะครับแล้วไปที่โหมดนะครับ อันนี้จะเป็นค่า EC แล้ว จุ่มไปทีนึงนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ 1 นาที ค่า EC ที่ได้ก็คือ 524 หลังจากใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำให้หาผ้าสะอาดๆนะครับ มาเช็ด แล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้เข้าที่ วิธีการปิดก็กดตรงนี้ครับ ปุ่มแรกเลย กดค้างไว้ นะครับ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นตัวใส่ถ่านนะครับ ถ่านเราแถมไปให้เลยนะครับผม โอเค ถ้าหากลูกค้านะครับผมท่านใดสนใจเครื่องวัดค่าน้ำ 3 in 1 สีขาวรุ่นนี้นะครับ สามารถนะครับติดต่อเรามาได้ที่ line @bbpowershop นะครับ หรือว่าจะไปเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ก็ได้ครับ www.bbpowershop.com สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ